สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็อัปเดตนะคะสำหรับการรีวิวทรงผมใหม่ๆประมาณ <laughs> ประมาณแบบว่าเสี้ยวเสี้ยววินาทีเนาะ มาซื้อของกินของใช้แล้วนะคะสำหรับชีวิตประจำวันสาวโสด แว่นบาเลนซิก้า
เออแค่สองออนนะ
เนาะสุดสวยแล้ว
ข้างบนเหล็กกี่ใบ
ใส่
ยัง
ตัวนี้
ยัง
โอ้โห ความเป็น บาเลนซิก้า <laughs> นะ ชอบจังเลยแว่นอันนี้มันสวยของ Balenciaga นะ ก็จะดูแบบว่า เป็นอะไรเปรี้ยวๆนิดนึง นะคะ วันนี้มาซื้อไอ้นี่ให้น้องกินด้วยหลานหลานเป็นเป็นเค้กอะ เค้กอะแล้วก็มาซื้อของใช้ กำไล กำไลสีขาวแล้วแม่เห็นว่าแม่ต้องใส่กำไล เสริมดวงที่เป็นลักษณะงาช้างสีขาวอ่านั่นแหละนี่นี่คือทรงผมใหม่ของมามิ แล้วถูกหวยไงน้องเขารอไอ้ ใจเอียอยู่แล้วคุณแม่ก็ ทำผมใหม่เพื่อนบอกว่านี่หน้ามันแรงไปไหม ทรงผมเธอมันแรงไปไหมคุณแม่บอกว่าไม่แรงหรอกค่ะ เขาบอกว่าให้แม่ไปหาแฟนเป็นฝรั่งพัทยาบอกจะบ้าเหรอฉันเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์พันล้าน เนาะอันนี้แว่นของ Dior ก็ใส่ ได้ เออ นะก็ โอเคนะทรงผมใหม่แม่มันก็ ดูวัยรุ่นเนาะ เปรี้ยวปะเปรี้ยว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  จะใส่ ได้กินน้ำย่างเดี๋ยวไปละ มีคนถามมากระแสว่าแม่ขา ดูดวงดูดวงไม่เลิกโดยโดยปริศนาโดยปริยายไหมอันนี้ก็ต้องยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเลิกอะ เลิกอะ เลิกดูดวง นะคะมันไม่มีไม่มีการสนับสนุนนะคะ <laughs> นะคะมันไม่มีการสนับสนุนในการเป็นหมอดูไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรเพราะว่า ก็ไม่ ไม่ได้ไม่ได้เงินด้วย ไม่ได้เงินด้วยแล้วไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตตัวเองด้วยนะคะดอกไม้สวยๆต้องคู่กับแม่ คือแม่พูดความจริง นะคะไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตตัวเองเกี่ยวกับอาชีพดูดวงอีกต่อไปแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เงินแล้วมันก็ เสียเวลากับชีวิตตัวเองด้วยนะคะแล้วมันไม่มีการสนับสนุนอะไรเลย นะคะต่อให้ดูโคตรแม่นอะไรมันก็ไม่มีใครสนับสนุนนะคะมันไม่มีมันไม่มีประโยชน์กับชีวิตอะไรตัวเองต่อไปต่อไปละ นะคะก็เลย ตอนนี้ก็ move move on ในเรื่องของการทำ business แล้วคุณแม่ก็ จะเปลี่ยนตัวเองเรื่อยๆนะคะ โดย ทรงผมใหม่ด้วย แล้วก็ดูแลเรื่องหุ่นด้วย ก็จะ ลดลดลดหุ่นด้วยให้มันดูเด็ก เด็กลงนะคะ ก็อายุ อายุมากไหมก็มากแล้วก็ ปีนี้สามสิบเก้าแล้วเนาะ อืมสามสิบเก้าปีแล้ว ก็มาโฟกัสจริงๆ ถ้ามีการสัมภาษณ์แม่นะคะ เน้นไปที่การทำธุรกิจ นะคะ เพราะว่าเงินทองเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรายังยังจมปักแล้วเรายังทำงานที่ไม่มีรายได้ ไม่มีเงิน เราก็อยู่ติดตกอยู่ในความยากลำบากก็ต้องกลับเรียน เอฟ ซี สุดที่รักของแม่เนาะ เงินเป็นสิ่งสำคัญแล้วแม่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างวันเนี้ย คุณแม่ออกมา ซื้อของโลตัสเนี่ยก็ก็ซื้ออาหารซื้อผลไม้ซื้อแตงโม ก็มันก็เป็นเงินแล้วอะค่ะ แล้วซึ่งเราไปทำดูดวงอะเราไม่ได้เงินนะคะ นะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตเราแบบลำบาก ถ้าเราไปทุ่มเท เราไปเสียสละในการดูดวงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ มันไม่ มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตแม่ แม่เป็นคนพูดตรงๆนะคะ ทุกคนทำงาน ทุกคนก็ก็อยากมีรายได้ ทุกคนทำงาน ทุกคนก็มีเงินเดือนถูกไหมล่ะ คนทำงานทั่วไปยังมีเงินเดือนเลย อย่างน้อยสักวันละสามร้อยอะทุกคนก็มีแต่แม่มันไม่ได้ ก็ไม่ไหวละ เนาะก็เลยทำธุรกิจของตัวเองมันก็โอเคนะ มันก็ ประสบความสำเร็จค่ะ ประสบความสำเร็จก็จะขยายยิ่งใหญ่อะครับ ก็เป็นอาณาจักรพันล้านของอสังหาริมทรัพย์ นะคะของตัวเองนะ by ดรนีน่านะคะ by ดรนีน่าก็พอแล้วล่ะชีวิตนะ ก็โอเค วันนี้ก็ขอขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามของของแม่แม่ก็ คิดถึงแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ติดตาม แม่มาตลอดคงจะจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของของคุณแม่ทุกปีเพราะแม่ จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองคือคือทรงผมใหม่ตลอด แล้วก็ คือดูแลเรื่องการแต่งตัวให้ทันสมัยตลอดคือจะไม่ยอมให้ตัวเองแก่ค่ะ จริงๆมีคนบอกแม่ เมื่อกี้พี่เขาชมว่า โอ้ย <laughs> ทรงผมใหม่สวยมาก <laughs> ยู ยูเนี่ยต้องหาแฟนฝรั่งนะ เออ ก็บอกว่า ทรงผมใหม่แม่สวยมาก แล้วก็เปรี้ยวมากเลย ก็ถามว่าอยากจะมาโฟกัสงานพวก วงการบันเทิงอะค่ะ ถ้ามีใครให้โอกาสจริงๆ ก็ยังรับ เปลี่ยนไปเลยอะค่ะ เออ วงการบันเทิง การแสดง พิธีกร นักร้อง นักแสดง อีเวนต์ต่างๆ งานถ่ายแบบโฆษณา รีวิวสินค้า งานร้องเพลง เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ commentator รายการเพลง ถ้าท่านให้โอกาสสนับสนุนแม่นะ ติดต่อแม่แม่รับงานไปในวงการบันเทิงไปเลยดีกว่า ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า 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 สี่ เนาะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า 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 สี่ สำหรับเบอร์ที่ติดต่องานวงการบันเทิงวันนี้ให้แม่แค่นี้นะคะ ก็ คุณแม่ขอกราบลาไปก่อนสำหรับทุกท่านนะคะ บายค่ะ